พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีสร้อยคอและสร้อยข้อมือ ที่เป็นงานลงยาจะมารีวิวให้แม่ๆรับชมกันค่ะ และสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะมาเป็นสร้อยคอพร้อมจี้เลยค่ะ โดยเราจะออกแบบจี้มาในดีไซน์ของดอกไม้โบราณนั่นเองค่ะ และเติมเสน่ห์เครื่องประดับชิ้นนี้ให้ด้วยงานลงยาค่ะ โดยการลงยานะคะ จะเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้เครื่องประดับงานทองนั่นเองค่ะ และการลงยาของเราค่ะ จะใช้ช่างทองฝีมือมากประสบการณ์ในการลงยาให้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ เราจะใช้สีแดงเลือดนก แล้วก็สีเขียวปีกแมลงทับนั่นเองค่ะ จะให้สีที่สวยสดแล้วก็ดูงดงามมากๆค่ะ ส่วนสร้อยคอนะคะ ทางเราจะออกแบบมาให้มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ เพื่อให้รับกันกับจี้นั่นเอง ทางเราจะถักทอกันมาให้อย่างเป็นระเบียบแล้วก็เรียบร้อยเลยค่ะ และงานในทุกๆตำแหน่งค่ะ จะเรียบเนียนไม่มีคมออกมาเลยค่ะ ส่วนปลายสายนะคะ เราจะเก็บงานด้วยงานลงยามาให้อย่างดีอีกเช่นเคยค่ะ รายละเอียดต่างๆ หรือว่าจุดเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ เราก็มีการฉลุลายมาให้ มาพร้อมกับตะขอที่เป็นงานตัว S ค่ะ ซึ่งถือเป็นงานตะขอของเครื่องประดับไทยเดิมแท้เลยนะคะ โดยสร้อยคอเส้นนี้ค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ หากแม่ๆนำไปใส่ออกงานสำคัญสำคัญต่างๆค่ะ เข้าชุดขึ้นมาพร้อมกับสร้อยข้อมือเส้นนี้เลยค่ะ จะมาในขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ เพื่อแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องประดับไทยเดิมค่ะ และตัวเรือนนะคะ ทางเราถักทอมาให้อย่างดีค่ะ เป็นระเบียบแล้วก็เรียบร้อยมากๆนะคะ หากสังเกตดีๆ จะไม่มีขอบไม่มีคมใดๆออกมาเลยค่ะ เรียบเนียนลงไปกับตัวเรือนเลยค่ะ พร้อมกับแต่งจี้ดอกไม้มาให้อีกหนึ่งดอกในบริเวณกลางสายนั่นเองค่ะ และในส่วนของปลายค่ะ ทางเรายังคงออกแบบแล้วก็ลงลวดลายหรือว่าดีเทลต่างๆ ด้วยงานฉลุลายไทย พร้อมกับแต่งแต้มสีค่ะ ด้วยเทคนิคของการลงยามาให้อีกเช่นเคยค่ะ สีในทุกๆจุดก็จะสวยสดมากๆเลยนะคะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย